โลกธรรม คือสิ่งที่มนุษย์ในโลกทุกคนต้องประสบ และต้องเผชิญกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน จะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตาม ก็ย่อมเกิดขึ้นแก่ตนจนได้ โลกธรรมที่คนเราต้องเผชิญนั้น คือ ลาภยศสรรเสริญสุข และเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทา ทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแก่ตัวเรานั้น ไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ว่าเป็นเราหรือว่าเป็นของเรา แท้ที่จริงแล้ว สิ่งต่างๆ ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา แต่หมุนเวียนเปลี่ยนมือเป็นกรรมสิทธิ์กันไปเรื่อย ความยึดถือผูกพันอยู่กับโลกธรรมจนขาดสติสัมปชัญญะ ย่อมนำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจ ความเสียดายอาลัยอาวรณ์อันเป็นตัวทุกข์โดยส่วนเดียว ลาภยศสุขสรรเสริญ นำความยินดีเพลิดเพลินมาให้ก็จริง แต่ก็แฝงความระทมทุกข์ไว้ด้วย มัวประมาทเผลอตัวอยู่ ความทุกข์ก็จะจู่โจมโดยไม่รู้ตัว ผูกพันกับอะไรมากก็จะทุกข์เพราะสิ่งนั้นมาก ไม่ผูกพันกับอะไรเลย ก็จะไม่ทุกข์อะไรเลย